สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพร้อมกับลมหนาวเด้อจ้า ตอนนี้บ้านกฐินน้อยเริ่มหนาวแล้วเด้อจ้า โดยเฉพาะยามมื้อเช้านี่หนาวคักค่ะ แล้วก็ถึงฤดูกาลที่จะเริ่มลงเกี่ยวข้าวแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้กฐินน้อยก็เลยมีเมนูจ้างคนเกี่ยวข้าวมานำเสนอจ้า มื้อนี้กฐินน้อยจะแกงอ่อมซี่โครงหมูใส่บักฟักหอมเนาะจ้า อันนี้เป็นบักฟักหอมที่กฐินน้อยได้มาจากตลาดจ้า หน่วยละยี่สิบบาทนึงเด้อจ้าพี่น้องบ่แพงเลยจ้า นี่เราก็จะเอามาฝานเปลือกแล้วก็สับเป็นชิ้นๆพอดีคำเนาะจ้า เบิ่งบักฟักหอมเบิ่งจั่งใดเวลาไปย่างตลาดเราก็ร้อยเอาเล็บไปสะกิดบักฟักแม่ค้าค่ะ สะกิดน้อยๆถ้าบักฟักหอมนี่มันสิส่งกลิ่นหอมออกเลยจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตำเครื่องเนาะจ้า เครื่องของเรามีตะไคร้แล้วก็ข่า ข่าบ่ต้องใส่หลายเนาะจ้า ถ้าใส่หลายมันจะเฟื่อน แล้วเราก็ใส่พริกแห้งพริกสดลงไป ความเผ็ดตามใจชอบเลยเนาะจ้า แล้วก็ใส่หัวหอมแดงกระเทียม ถามว่าเป็นหยังต้องใส่พริกแห้งกับพริกสด เป็นความมักส่วนตัวจ้า มันจะได้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดที่แบบจวดจ้าดดีเนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาซี่โครงหมูที่เราสับเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปพร้อมกับเครื่องแกง จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแดกนัวๆของเราเลยจ้า อันนี้ก็คือปรุงรสชาติตามใจชอบของแต่ละคนเนาะจ้า เพราะว่าแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะจ้า เราจะไปปรุงก๋วยเตี๋ยวถ้วยของคนอื่นก็เป็นไปบ่ได้ <laughs> เพราะว่าต่างคนต่างมักค่ะ ขั้นตอนต่อไปพอเราได้เครื่องได้อิหยังเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปคั่วไปรวนให้มันสุกหอมเข้ากันเนาะจ้า พอตอนท้ายที่เราคั่วหมูกำลังจะได้ที่เทคนิคที่สำคัญของกฐินน้อยก็คือจะเอาบักฟักน่ะลงไปคั่วนำกันเนาะจ้า ให้มันหอมทั่วหม้อเลยจ้า วิธีการนี้จะเฮ็ดให้แกงอ่อมของเรานี่ได้กลิ่นหอมของบักฟักมากยิ่งขึ้นเนาะจ้า พอเราคั่วไปได้จักหน่อยหนึ่งเราก็จะใส่น้ำล้างครกของเราลงไปเลย บางคนก็สงสัยว่าเป็นหยังคือต้องใส่น้ำล้างครก ก็คือครกน่ะเป็น เป็นส่วนที่เราตำพวกเครื่องแกงสมุนไพรต่างๆเนาะจ้า ถ้าเราแบบว่าบางเทื่อเราขวดเอาบ่เบิดนี่ เราก็จะเอาน้ำไปล้าง มันก็จะได้ความหอมความแซ่บออกมานำเนาะจ้า เราก็เติมน้ำให้มันท่วมหมูท่วมบักฟักแล้วก็แกงต่อไปเรื่อยๆประมาณเกือบสิบนาทีพู้นล่ะจ้าพี่น้อง กว่ากระดูกหมูมันจะเปื่อยเนาะ แล้วก็บักฟักเริ่มสุกแล้วจ้า บักฟักสุกเบิ่งจั่งใดก็คือมันจะเป็นใสๆแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง จากตอนแรกมันจะบ่มีความใสเนาะ ถ้ามันสุกแล้วมันจะใสขึ้นจ้า พอเราชิมรสชาติอิหยังถูกใจเราแล้ว เราก็จะใส่ใบผักอีตู่หรือว่าใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบบักกูดลงไปจ้าพี่น้อง จากนั้นก็คนๆให้ผักมันสุกสลดจักหน่อยหนึ่งก็ยกหม้อลงได้เลยจ้า ถ้าผู้ใดมักใส่ข้าวคั่วโรยหน้าตอนจะปรุงหม้อก็สามารถใส่ได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กฐินน้อยบ่ได้ใส่เนาะ อยากซดแบบน้ำแบบใสๆกลิ่นหอมบักฟักเนาะจ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูนี้ ถ้าไปแกงสู่คนงานเกี่ยวข้าวกินเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> บักฟักหน่วยละยี่สิบบาทกินได้บักหลายคนเลยจ้า สำหรับมื้อนี้กฐินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย